สวัสดีครับ ผมน็อตพรานกครับ วันนี้ผมมีรถดีๆนำเสนอ1คันครับIsuzu d-max 1.9 ตัว Hi Lander ตัวสูงนะครับ เกียร์ออโต้ครับ ผมรีวิวสีให้ดูรอบคันนะฮะเนี่ยฮะ รถสวยนะฮะ สีเดิมโรงงานเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ไฟหน้าสวยนะฮะ สปอตไลท์เนี่ยฮะ สวยๆเลยนะฮะ นะฮะ รถ มือเดียวป้ายแดงก็ว่าได้นะฮะญาติ โอนให้กันนะฮะ พี่น้องนะฮะนะฮะ ผมรีวิวสีให้ดูข้างซ้ายนะฮะ นะฮะ มาพร้อมล้อ TE 37 ก้านยกนะฮะ ยางปี 21 เลยนะฮะ นะฮะ นะฮะ นะฮะดอกท่วมๆนะฮะนี่ฮะ ครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะ นะฮะรถเดิมๆสีเดิมโรงงานนะครับ นะครับ นะฮะผมวนให้ดูข้างหลังนะฮะ นะฮะ ยางข้างหลังก็ท่วมๆนะฮะ นะฮะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะรถมีประกันชั้นหนึ่ง ด้วยนะครับคันนี้เนี่ยฮะ รถมีประกันชั้นหนึ่งเพิ่งต่อเลยนะครับนะฮะ นะฮะเจ้าของรักษาดูแลดีมากนะฮะ นะฮะ ผมให้ดูข้างขวานะครับ นะฮะ ตัวรถเงาฉ่ำๆเลยนะครับนะฮะ นะฮะ Hi Lander แท้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะฮะ ภาษีเพิ่งต่อเลยนะฮะ27 มิถุนา 67นะฮะ ผมให้ดูข้างในนะครับ นะฮะ ภายในสวยสะอาดนะฮะนี่ฮะ มีแอร์แบ็ก2ลูกนะฮะ ฝั่งคนนั่งลูกหนึ่งนะฮะแล้วก็ที่พวงมาลัยลูกหนึ่งนะฮะ นะครับคอนโซลสวยนะฮะไม่มีแตกหักนะฮะ นะฮะบางม่านบังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับนะฮะ หลังคาสะอาดนะฮะ นะฮะเบาะ นะฮะสวยๆนะฮะไม่มีขาดนะฮะ นะฮะ เบาะสวยๆเลยนะฮะนะฮะ รถสวยจริงครับคันนี้เนี่ยแผงประตูครับผม นะฮะ ผมไม่ดูข้างหลังนะครับ นะครับเบาะข้างหลังเลี่ยมๆหลังคาครับสวยๆนะครับ นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะฮะน็อตไม่ขยับนะฮะเนี่ยฮะ น็อตท้ายเดิมๆไม่ขยับเลยนะฮะ นะฮะ ผมติดเครื่องให้ดูนะครับ ใครได้ไปคันนี้คุ้มๆเลยนะฮะรถสวยจัดเลยนะฮะ นะฮะ ไมล์แท้นะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ นะฮะ ไมล์แท้นะครับ 119,724 นะฮะ นะฮะไมล์แท้นะครับไม่มีกอนะครับ นะฮะแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ วิทยุติดนะฮะ นะฮะ ผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ นะฮะ รถเนี่ยฮะน็อตฝาโปร่งไม่มีขยับเลยนะครับ น็อตแก้ม นะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ นะฮะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะฮะ นี่ฮะ หม้อน้ำเดิมโรงงานนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะแก้มฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งคนนั่งนี่ฮะเดิมๆเลยนะฮะน็อต นะฮะ เดี๋ยวผมดึงให้ดูนะฮะ เครื่องไม่ไอไม่เคกไม่พ่นอะไรทั้งสิ้นนะฮะ นะฮะ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มๆเลยนะฮะ นะฮะ ผมวนให้ดูนะฮะนี่ฮะ เดิมๆนะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะฮะผมรับประกันให้ฮะ ดูรถทดลองขับพรานก5กทมนะฮะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งเหมือนเดิมนะครับ คันนี้ผมขาย 468,000 ทั้งสดและผ่อนนะฮะ จะผ่อนก็ได้นะฮะ ผ่อนคุณต้องไม่ติดเครดิตบูโรนะครับผม นะฮะผมจัดให้ได้นะฮะ เนี่ยนะฮะ คุณได้รถดีไปใช้แน่นอนนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ